ดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง
กำลังผลิตได้ชั่วโมงละ 20,000 เม็ด ซึ่งเครื่องนี้เป็นชนิดเดียวกับที่องค์การเภสัชกรรมใช้ในการผลิตยาทั่วไป
New Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว
แต่ถูกกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดนำไปดัดแปลงเพื่อผลิตยาบ้า
Pop It ทั้งสองอัน Pop It ทั้งสองอันนะคะ
สามนาทีคืนนี้ลาท่านด้วยความสวยงามของทางด่วนที่สูงที่สุดในโลกนะครับ
นี่นะคะ Pop It อันที่หนึ่งก็จะเป็นแบบ
ระดับความสูงเฉลี่ย
ขนมปังขนมปังนะคะเป็นแบบนี้เลย
1,500 เมตร มีความยาว
เดี๋ยวให้
295 กิโลเมตรเชื่อมระหว่างเมืองลาซาและเมืองนักชู
ได้ยินเสียงนะคะ คือเสียงมันฟินมากเลยอะทุกคน
ในเขตปกครองตนเองทิเบตทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะครับ
เสียงมันแบบเสียงมันกรึบ
มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามทั้งทุ่งหญ้าภูเขาหิมะและก็ทะเลสาบ
กรึบอะครับ คือชอบไอ้ข้างบนนะมันเป็นสีพาสเทลนะคะข้างบนอะ
คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม
เออ
สวัสดีครับ
นะคะดูสิ สวยมาก คือสีมันสวยอะสีมันสวยอะสวยมากอะทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีแบบเป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นสีใสรุ้ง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 